สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแล้วก็ผมสินพาชิมอีกเช่นเคยครับ มาพี่น้องเราสิมากินนี่จากหายหน้าหายตาไปโดนบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้เฮ็ดหยังจักค่ายงานใครจักหยังล่ะพี่น้องนี่ล่ะแม่เฮามื้อนี้แซ่บๆตำขนมเส้นฮะจากหายหน้าหายตาไปโดนมาบ่หลายอย่าห่างพี่น้องตำขนมเส้นว่าซั่นตำมาม่าเดี๋ยวหาในห้องก่อนย้านพี่น้องบ่เห็น ตำมาม่าพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้ แป๊บๆๆหาในห้องก่อนนี่อะเห็นไหมพี่น้องมาบ่หลายอย่าห่างพี่น้องยัดไปเลยคำแรก ตำมาม่าเทื่อแรกในชีวิตครั้งแรกอยากรู้อยากลองนะเฮ็ดเบิ่งใส่มือเลยพี่น้องขออนุญาตขออนุญาตขออภัย จัดพี่น้อง อืม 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 บรรยากาศสี่โมง สวนอันนี้เก่าพี่น้อง อัน อิหยังก็ลืมละสวนจอมพระคือเก่า อ้าวสาวๆครับ อ่าผมก็มาจากตลาดด้วยกัน มีเสียงหยังรบขอรบกวนขอโทษขออภัยพี่น้อง อืม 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 แซ่บๆเนาะ อืม อืม ผักมันนี่ลองเบิ่ง อืม ต้องห่อมันนี่พี่น้อง เผ็ดๆ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ของเรา
หมาอย่ามากวนไปแม่ หมาผมก็มาวนดีดีพี่น้อง หายหน้าหายตาไปโดนบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปบ่ได้บ่ลงประมาณเจ็ดมื้อเจ็ดแปดมื้อบ่ได้ลงมาบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อืม อืม เผ็ดมื้อนี้ อืม อืม เอาพี่น้อง อืม บรรยากาศสี่โมงค่ำแลงคือเก่า หัวแต่ว่างหัวแต่หัวแต่ได้มาถ่าย
เป็นที่ว่า
อืม น้ำบ่พี่น้องเผ็ด มายังมาก่อนเด้อไป มาวนดีดีพี่น้อง มันกินบ่ได้มันก็บ่วนยังเอาเพียเจ้าก็ อืม ใส่มือพี่น้องเส้นก็เละๆจักหน่อย ต้มเปื่อย อืม เผ็ด อืม เฮ้ยไห้พี่น้อง เลือดออกแล้วว่าอาบน้ำ อืม อายุบ้านสามสี่ค่ำ น้ำมาเผ็ด
เล่นข้าวผู้งู บ่ขาว บ่ต้องเดียวนี่ให้ ยังพวก
หายหน้าหายตัวหายตาหายตาไปโดนย้อนคนคิดฮอด บ่ลงคลิปมาเป็นอาทิตย์ละ แมวก็มากวนบาดนี้
ห้างว่า เพิ่นต้อง ไม่ของหุ่งยัง
พี่น้อง
ไปตั้งอะไรมาเนี่ย
เบื่อ ยามนี้พี่น้อง
ที่มันของนี้ทุ่งแดงเรายังนี่
มันเผ็ด
ห้างเรายังนี่กับลำขาวนั่น ตัวแดงตัวมันขาวขาวมันบอก
ใส่สองห่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาไลค์มาเม้นทุกๆคนครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับลากันไปเพียงเท่านี้ครับมื้อนี้ มามาพร้อมพอกัน ตำมาม่าครั้งแรกในชีวิต เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ่บ่ไหวพี่น้องบ่ใหญ่ละบาย